จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับ พี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และผู้บริหารจังหวัดอุบลราชธานีจะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบล เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ พยากรณ์อากาศอุบลราชธานีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีได้เตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดทีมปฏิบัติการด้านสาธารณภัยเข้าประจำพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนได้ทันที ก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดทุกช่องทาง โดยสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือได้ทางไลน์ ปภ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ เพิ่มเพื่อน ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ จี ดี พี เอ็ม หรือโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ด้านฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อวานนี้เฉลี่ย ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในระดับไม่เกินมาตรฐานที่กำหนด และอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ หากมีอาการไอหายใจลำบาก ระคายเคืองตา ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง โดยในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พบจุดความร้อนเกิดขึ้น สอง จุด ในพื้นที่การเกษตร อำเภอม่วง สามสิบ หนึ่ง จุด และพื้นที่การเกษตร อำเภอเดชอุดม หนึ่ง จุด สำหรับอุบัติเหตุทางถนน อุบลราชธานีวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บาดเจ็บ สี่สิบ ราย ผู้เสียชีวิต หนึ่ง ราย ก็ขอให้พี่น้องชาวอุบลระมัดระวังเรื่องการใช้รถใช้ถนน ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในชุมชนขับขี่ไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามที่ป้ายจราจรกำหนด พร้อมตรวจสอบต่อพรบประกันภัยรถอย่างต่อเนื่อง เพื่อตัวท่านครอบครัวและผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศคาดการณ์สภาพอากาศประเทศไทย เตรียมสิ้นสุดฤดูร้อนและจะเข้าสู่ฤดูฝนในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ โดยการเริ่มต้นฤดูฝนของประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการคาดการณ์สภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าประเทศไทยจะมีฝนตกชุกหนาแน่นและต่อเนื่องครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งถือว่าเป็นการเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทยในปีนี้ ซึ่งปริมาณฝนรวมของประเทศทั้งประเทศในช่วงฤดูฝนปีนี้จะน้อยกว่าค่าปกติเล็กน้อย ประมาณร้อยละห้า และน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายน ถึงกลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงอาจส่งผลทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำด้านการเกษตรได้ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่แล้งซ้ำซากนอกเขตชลประทาน และช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงที่มีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุด และมีโอกาสสูงที่จะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่และก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งน้ำล้นตลิ่งได้ในหลายพื้นที่ สำหรับฤดูฝนของประเทศไทยตอนบนจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลาคม ส่วนภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไปอีก จนถึงกลางเดือนมกราคมนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีกระผมได้เป็นประธานในพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านเมือง ให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข และอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ซึ่งในปีนี้ได้จัดให้มีกิจกรรมพิธีทางพระพุทธศาสนา พิธีพราหมณ์สวดอัญเชิญเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวอุบล โดยมีท่านนายกเหล่ากาชาด จังหวัดอุบลราชธานีนางพัฒนันยังตรง ท่านรองผู้ว่า สมเพชรสร้อยสาคู ท่าน ทรงลักษณ์วรภัย ท่านสมเจตเต็งมงคล และท่านนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี นางสาวพิทยาชัยสงคราม ท่านหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องชาวอุบลราชธานีเข้าร่วม กิจกรรมในพิธีดังกล่าว อย่างมากมายนะครับ สำหรับพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองนี้ครับ โดยปกติจังหวัดอุบลราชธานีจะจัดพิธีบวงสรวงในทุกวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเจ็ดของทุกปี ตามประเพณีฮีตสิบสอง ถือว่าเดือนเจ็ดเป็น เดือนทำบุญสัมหะ หรือบุญบูชาบรรพบุรุษสำหรับปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีตั้งอยู่ทางทิศใต้ของทุ่งศรีเมือง และทางด้านทิศเหนือของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี สร้างเมืองสร้างเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ในสมัยพลตำรวจตรีวิเชียรศรีมันตระ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี กรมศิลปากรได้ออกแบบเสาหลักเมืองเป็นยอดบัวตูม โดยใช้ไม้ราชพฤกษ์ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน กรุงเทพมหานครเป็นประธาน ในพิธีวางศิลาฤกษ์ในครั้งนั้นครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมของทุกปี องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้เป็นวันสากลแห่งความหลากหลายทางชีวภาพ หรือ International Day for Biological Diversity เพื่อรำลึกถึงวันที่ อนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพเริ่มมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อรณรงค์ให้ประชาคมโลกเกิดความตระหนักถึงความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพ และส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์ใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยั่งยืน สำหรับประเทศไทยได้เข้าร่วมการเป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ ลำดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มนุษย์เราเป็นส่วนหนึ่งของความหลากหลายทางชีวภาพ ได้พึ่งพาและนำความหลากหลายทางชีวภาพ มาใช้ในการดำรงชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร ประมง การผลิตยารักษาโรค นอกจากนี้ความหลากหลายทางชีวภาพยังช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศและบรรเทาความรุนแรงของภัยธรรมชาติอีกด้วยครับ แต่มนุษย์เรานำไปใช้ประโยชน์จนทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพลดลงอย่างรวดเร็ว การรักษาสมดุลของระบบนิเวศและใช้ประโยชน์จึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากพวกเราทุกคนนะครับ กว่าสองทศวรรษที่ผ่านมา องค์การสหประชาชาติได้บันทึกสถิติภัยพิบัติครั้งใหญ่ ได้มากกว่า เจ็ดพัน เหตุการณ์ ซึ่งได้ฆ่าชีวิตผู้คนจนถึง หนึ่งล้านสองแสนคน และบาดเจ็บอีกกว่า สี่พัน ล้านชีวิต แต่มนุษย์ก็ไม่อาจป้องกันตนเองจากภัยพิบัติเหล่านี้ได้ เราจึงต้องพึ่งพาระบบทางธรรมชาติมาป้องกันเราจากภัยพิบัติที่มีโอกาสเกิดขึ้น และยังคงทวีความรุนแรงและถี่มากยิ่งขึ้น ซึ่งมีสาเหตุจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศหรือ climate change ซึ่งประเทศไทยเราพยายามผลักดันนโยบายด้านความหลากหลายทางชีวภาพ ได้แก่นโยบายการพัฒนาอุตสาหกรรมภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว ก็คือ Bio Circular Green หรือ บี ซี จี Economy การพัฒนาภาคเกษตรให้ลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตที่เหมาะสม การพัฒนาภาคการท่องเที่ยวให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพระดับโลกที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นบนพื้นฐานของวัฒนธรรมไทย การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะให้เกิดความยั่งยืนของระบบนิเวศชุมชนท้องถิ่น เช่น ถังขยะเปียกลดโลกร้อน การพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจกระจายความเจริญสู่ภูมิภาค การฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอุบลร่วมรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด รักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ อยู่ถึงลูกหลานของเราในอนาคตต่อไปนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ได้ขับเคลื่อนบทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัด และชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงมหาดไทย โดยได้มีการดำเนินกิจกรรมบวร หรือบ้านวัดโรงเรียนราชการ ในพื้นที่ชุมชนต้นแบบ เช่น บ้านวังอ้อ ตำบลหัวดอน อำเภอเคืองใน ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆ ได้แก่กิจกรรมหนึ่งตำบลหนึ่งถนนสายวัฒนธรรม กิจกรรมพลังบวร จิตอาสาพัฒนาวัดและชุมชน กิจกรรมหนึ่งตำบลหนึ่งวัดหนึ่งคลังยาและอาหาร โดยใช้พลังบวรในการขับเคลื่อนให้เห็นเป็นรูปธรรม การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างต่อเนื่อง ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายรวมทั้งนโยบายรัฐบาลที่ช่วยในการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่ขับเคลื่อนชี้แจงวัตถุประสงค์ตามภูมิภาค สี่ ภูมิภาค เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ปฏิบัติงานและขับเคลื่อนไปด้วยกัน ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีมีแนวทางการขับเคลื่อนที่ชัดเจน โดยใช้พลังบวร บ้านวัด โรงเรียนราชการ เป็นส่วนสำคัญที่การในการขับเคลื่อนงานนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดได้กำหนดจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบวาระ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสดังกล่าว โดยได้กิจกรรมต่อยอดขยายผลการน้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่ปฏิบัติการปลูกพืชผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน การส่งเสริมด้านการแพทย์ การสาธารณสุข และการพัฒนาคุณภาพชีวิตในพื้นที่ทุกหมู่บ้านชุมชน ทั่วประเทศอย่างน้อยหมู่บ้านชุมชนละหนึ่งแห่ง ตามฐานไทย คิว เอ็ม ของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ยกตัวอย่างกิจกรรมครับ ก็คือการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร การมอบต้นกล้าเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวจากสวนแบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้า ในธนาคารเมล็ดพันธุ์ กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยการใช้พื้นที่สาธารณะสร้างความมั่นคงทางอาหารให้คนในชุมชนได้ใช้ ประโยชน์ร่วมกันนะครับ ก็ถือเป็นโอกาสดีที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนความต่อเนื่องในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ลดรายจ่ายสร้างรายได้ทั้งในระดับครัวเรือนและระดับกลุ่มอาชีพ เกิดกระแสการปลูกพืชผักสวนครัวอย่างต่อเนื่องในจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ ข่าวสุดท้ายของรายการนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนสมัครเข้าร่วมโครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเงินรายได้เข้ามูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีกำหนดจัดงานดังกล่าวในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้านาฬิกา ณ จุดปล่อยตัว บริเวณลานขวัญเมืองคือศาลากลางจังหวัดหลังเก่านะครับ แล้วก็ไปทางถนนเลียบริมแม่น้ำมูลกลับมายังจุดสุดท้าย ณ บริเวณลานขวัญเมืองนะครับ ระยะทางรวม ห้า กิโลเมตรครับ โดยผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีชั้นสอง ศาลากลางจังหวัด สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น อำเภอทุกอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในจังหวัดอุบลราชธานีครับ ทั้งนี้ครับการสมัครก็มีให้เลือก สาม รูปแบบดังนี้ครับ แบบที่หนึ่ง อัตราค่าสมัครท่านละ ห้าร้อย บาท ไม่ได้รับเสื้อ แบบที่สอง อัตราค่าสมัครท่านละ ห้าร้อย บาท ค่าเสื้อ สองร้อย บาท รวมเป็น เจ็ดร้อย บาท แบบที่สาม วี ไอ พี อัตราค่าสมัครท่านละ ห้าร้อย บาท ค่าบริจาคและค่าเสื้อ ห้าร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งพัน บาท สำหรับผู้สมัครในรูปแบบที่หนึ่ง ให้สวมเสื้อโทนสีเหลืองในการเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่ง ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี โทร ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สี่ ห้า แปด เก้า ในวันและเวลาราชการ ทั้งนี้ขอให้ส่งใบสมัครภายในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และชำระเงินค่าสมัครภายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้สมัครในรูปแบบที่สองและสาม สามารถติดต่อเพื่อขอรับเสื้อได้ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ รายการวันนี้หมดเวลาแล้วครับ พบกับกระผมได้อีกครั้งในวันพรุ่งนี้กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญร่วมกิจกรรมเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนำรายได้เข้ามูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชน ในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิชัยพัฒนา ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้านาฬิกา รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอำเภอทุกแห่ง หรือเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งในเขตจังหวัดอุบลราชธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สี่ ห้า แปด เก้า